I am practicing the nurse but I struggle with double back and indoor map and Coven Farm โอ้โหมึงหลายด่านจังอะ Coven Farm อ่า Coven Farm ก่อนแล้วกัน Coven Farm Coven Farm นี่ง่ายเลย easy เลย for me you know it's hard to see and being watch you watch me you watch me play and learn okay watch and learn but uh we got uh the second place. The game The game จริงๆก็เป็นด่านที่ง่ายนะ หรือว่ามันง่ายแค่สำหรับกูอะเอาจริงๆก็ง่ายทุกด่านอะ ผมเข้าใจเขานะเขาเขาพยายามจะสื่อว่าด่านที่เขาเล่นไม่ได้ก็คือด่านพวกแบบเอ่อ ด่านพวกแบบไอเนี่ย ด่านที่มันมีที่กำบังเยอะๆอะ พวกด่านด็อกเตอร์อะ มีคนวิ่งเข้าไปช่วยละ ได้ปะวะ ไม่ใช่ ตาฝาด โย่อะไรของมึง เอ็ม เค สวัสดีซุป ไอมีข้าวพิมพ์บอกเขาว่าเนี่ย ใครใครที่เก่งอังกฤษอะบอกเขาว่าเวลาจะจะจะบิงหาคนในทุ่งข้าวโพดอะพยายามดู พยายามดูที่ข้าวโพดมันขยับอะมันจะเห็นตัว ผมไม่รู้จะพูดยังไงวะ เดี๋ยวเทมไฟผมปะ เดี๋ยวเราต้องรอมันวิ่งในทุ่งข้าวโพดก่อน จริงๆในทุ่งข้าวโพดนี่คือเป็นด่านที่ง่ายสุดแล้วสำหรับ Nurse นะ ด่านเนี้ยเล่นง่ายมาก มันที่กำบังมันน้อย ด่านที่มันเล่นยากจริงสำหรับ Nurse คือที่กำบังเยอะอย่างเช่นพวกด่านเกมมาแหละ แต่ด่านเกมมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่มันเล็กไง มีข้าวมึงเลิกเอ่ยดิ ไม่คิดว่าจะอยู่ทันดูที่เป็นไลน์เอ้ยจริงๆพี่จะ stream เร็วกว่านี้อีกนะ แต่ว่าพอดีคอมจินมันมีปัญหา ก็เลย stream ช้า จริงๆจะมาตั้งแต่แบบสองทุ่มแล้วอะ ไปดีโน ไปยากอ่ะ โอ้โหฟันไม่ออก เนี่ยพยายามดูไอ้ที่มันข้าวโพดมันขยับอะ บิงตามที่ข้าวโพดขยับอะ เวลาผมเล่นก็เล่นแบบนี้แหละ โอ้ cancel blink กดได้พอดีเลยเหี้ย นี่เห็นปะ ไอ้เหี้ยผมกดพอดีเลยอะ ของจริงอะ โหมันกดตายยากไปครับไม่งั้นมันมันพุ่งไม่ได้ไกลขนาดนี้หรอก ตายยาก ไอ้ชี้นี่วิ่งมั่วสัตว์ เข้ามาจะสดโหดสวัสดีครับมันมี เอ้ยมันมีนี่เพื่อนพี่คาแบมใช่ปะ วันก่อนผมเห็นคนบ่นเกี่ยวกับไป cancel blink ในกลุ่มอ่ะเออใช่ไอ้นี่แต่อันนี้คืออันนี้คือพี่ อันนี้คือแบบหนึ่งในล้านเลยนะครั้งที่พี่จะกดได้แล้วมันได้ใช้พอดีอ่ะ ปกติพี่ไม่ค่อยกดแต่เมื่อกี้ลองกดดูแล้วเสือกกดติดพอดีเฉย เอาจริงผมว่าไม่ cancel เมื่อกี้มันก็แตกใช่ใช่ใช่ เขาก็หนีหน้ากูแล้วแหละเมื่อกี้ ใช่เนี่ยพี่เบนซ์น้องมันมีเอ่อไอพีคาแบบมันติดผู้ชายอ่ะ พี่เบงติดกดคลิกขวารอไงเออใช่พี่กดคลิกขวารอทุกครั้งทุกครั้งที่พี่บิงอะทุกครั้งที่พี่กำบิงใช่ปะพอที่ปล่อยบิงแรกปุ๊บอะเนี่ยพอปล่อยปุ๊บใช่ปะจังหวะที่มันพุ่งบิงไปคือทุกครั้งเลยนะ ทุกครั้งที่พี่เล่น Nurse เลยพี่จะกำบิงสองรอตลอดเลยเพราะว่ามันทำให้เราบิงไกลขึ้น เนี่ยกดอันนี้คือกดไปแล้ว มีกระติกเหมือนแบบมาดิที่เบนไปด้วยกัน ใช่เหรอ ยังบั๊กอยู่ไหมบั๊กบิงสองไม่ได้มีบ้างมีบ้างมีบ้าง มีบ้าง